โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม JackFrost Winter นะครับผมหรือว่าฤดูหนาวของ JackFrost นั่นเองนะครับผม Winter is coming นะครับผม โอเคครับผมวันนี้ผมเติมเข้ามา 500 นะครับผมงบน้อยเช่นเคยนะครับผมแต่ว่า จะลองเล่นเริ่มเล่นที่ 30 ครับผมโอเคประเดิมไปก่อนเลยอย่าลืมเปิดเทอร์โบนะครับผมไป ดูแล้วเขาบอกว่า JackFrost วันนี้จะแจกหรือเปล่ามาตัวไวมาครับผม นกคู่ต่อมา สวยครับผมอ้าววันก็ได้ก้อนโตแล้วครับผม มาครับผมโบนัสก้อนแรกได้เท่าไหร่756ครับสวยเนี่ยครับผมเกมนี้มีซื้อ future นะครับผมสำหรับคนที่ไม่อยากรอนะแต่ผมชอบสายเล่นปั่นธรรมดาครับผมเมื่อกี้นี้ แตกไปแล้วครับผมเราก็ตัวก้อนแรกก็ขยับขึ้นสิครับรออะไรไปครับผม โอ้โหฟรีทิ้งเลยครับขยับมาทีมาครับผมนกคู่โอ้6ตัวครับผมตัว Y ต่อมาเรื่อยๆครับผม เนี่ยครับผมถ้ามีรูปเหมือนกันนะผมหรือได้ตัว Y มันจะต่อไปเรื่อยนะก็จะคูณขึ้นเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้คูณ6แล้วคูณ7มา คูณ8มาครับผม โอ้ย448คูณ8ไปครับผม ได้เท่าไหร่มา Winter is coming ครับผม JackFrost โอ้โห สวยๆครับผมอย่าลืมเล่นนะทุกคนให้ PG ครับผมใครอยากตามมาก็ไปดูคอมเมนต์ที่ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะครับผม เกมนี้บอกเลยว่าแต่โคตรดี เดือนที่นี่ไม่มีผิดหวังแน่นอนครับผมตอนนี้คู่ขึ้นรางวัลไม่กะ 2,000 แล้วผมตอนนี้ ไปครับผมจะหยุดที่เท่าไหร่ครับผม JackFrost โถดเลยครับผม 3,584 ครับผมหลอมๆเลยโอ้โห นี่ครับผมไปครับผมต้องขยับขึ้นแล้ว50ไป นกคู่มาอีกไหมสวยตัวเคครับผม มา KQ KQ มาแล้วเว้ยครับผมสวยอ้าวบวก free spin มาด้วย1คูณ5มาครับผมบวก5ช่องนะคูณ5มา JackFrost นะผมช่วง5โมงถึง3ทุ่มนะเล่นกันได้เลยทุกคน ใครอยากตามก็คอมเมนต์ที่ปักหมุดใต้คลิปได้เลยครับผมตอนนี้ขึ้นมา5,830แล้วผมสกอร์เรา ไปเรายังไปต่อขยับขึ้นไปที่ late game นะครับผม100ไปผมเล่น100ไปเลย late game เลยครับผม โอเคมายังไม่ได้เพิ่มโอ้ฟรีทิ้งไป มาครับผมตัวเจ สวย ไปผมได้100เอง ไปต่อมาตัว K มาครับผม KQ มา โอ้โหได้ตัว Y แค่ช่องเดียวครับผมมาครับผมกระทา JackFrost มา ตัว Y เพิ่มมาด้านข้างกระทา JackFrost ครับตีบวกมาอย่างนี้บวก5ครับบวก6ยังไม่แตก สวยครับผมตัวที่บวก6มาคูณ6มาครับผมกระทา JackFrost นะ จบที่ไรสกอร์นี้ครับผม สวยครับผมนอนไม่แกะนะ3,600ครับผมสีสวยสีเขียวครับผม สวยตอนนี้ขึ้น9,000แล้วเลยยังไม่หยุดครับผมลงหมื่นกว่าเท่านั้นเฮ้ ผมน้อยได้เยอะครับผม มาคูณ2มาครับผม720สวยไปต่อตัวเคมาครับผมไม่มีตัว combo save โอเค มาโอ้เริ่มฟรีทิ้งแล้วว่ะ มาหน่อยมาครับผมก้อนหิมะครับผม ก้อน snow มาก้อน snow มาเรื่อยๆ K คูณ4ไปครับผม เท่าไหร่1,040ครับผม1,440สวย มาครับผมได้ free spin แล้วสวยโอ้โหกำลังรออยู่เลยครับผมเกมนี้ไม่เข้า free spin สวย ได้เข้าครับผม10หมุนไปฟรีไปครับผม จบวันนี้ก็คงต้องหยุดแล้วผมต้องพอนะครับผมต้องมีสติกันเลยนะครับผม เพื่อนๆคนไหนครับผมเข้ามารับชมครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมลงทุกวันนะครับ มาครับผมตัววายตัวนี้เลข9มาต่อ บวกไม่อีกคูณอีกครับ มาโอ้ยสวยบวกไม่2ไปครับผมคูณ2ไปเลยไปคูณ8ครับผมเอาโตซัดมารอบนี้ พุ่งพุ่งขอพุ่งพุ่งขอเต็มคาราเบลเลย2,160ครับผม สวยเลย9หมุนมา ไปต่อ มาตัวเคมาครับโอเคมีตัวเชื่อม โอเคบวกไม่1คูณคูณ10โอ้ยมาครับผมเราคูณ10 100 1,000สวย มาโหสกอร์ไหลเรื่อยๆนะครับผม JackFrost นี่เป็นเกมเก่าแล้วผมถือว่ายังดีอยู่ครับผมเปอร์เซ็นต์แตกดีอยู่นะ มาทุกคู่มาครับตัววาย มาสวยแล้วมันโตอีกแล้วโอ้โหโบนัสลงเพียบเลยนะ JackFrost ไม่หยุดไม่หย่อนครับผมเรื่อยๆจริงๆไปสวย2,800ไปเลย6หมุนครับ โอ้โหฟรีทิ้งไหมครับ อยากได้หน้า JackFrost แบบเต็มๆอ่ะมาตัววายมา เชื่อมไปไหมยังมีอยู่เลข9มีอยู่ครับ โอ้โหได้หัวใจด้วยสวย หัวใจ2ครับผมบวกหมุนมาอีก2สวย มาตัววายมาอีกหัวใจมาอีก1มาตัววายเชื่อมมาอีกช่องหนึ่งสวยบวกคูณไหมครับตัวนี้คูณ17 200สวย200คูณ17ครับผม มาสกอร์รอบนี้3,400โอ้โหเท่ๆไปเลยครับผม มาตอนนี้ขึ้น2,1450แล้วสวยๆจะปิดสกอร์ที่เท่าไหร่ครับผม มาจะได้หัวใจเพิ่มอีกไหม มาคาถา JackFrost มาครับ เมื่อกี้ตีบวก7ไป อันนี้บวกเท่าไหร่มา20โอ้โหยังเดือด20โอ้โห9,600ครับผมโอ้โหไปเลยวันสีทองเลยนะ สวยๆบวกคาร์ดนี้ครับผม SSS นะครับผมเป็นสีทองเลย บอกเลยว่าโคตรแรง มาครับขออีกขออีกขอทา JackFrost อีก มาโอ้โหถ้าคาถาลงนี้ได้เยอะนะครับ สวย6,600โอ้ยพระเจ้าสวย JackFrost ครับผม Winter is coming จริง มาขอแบบหนาวเหน็บหน่อยโอ้โหฟรีทิ้งอีกแล้ว มากระทา JackFrost โอ้ยไม่ได้กระทาแล้วครับผม จบแค่นี้ครับผม สกอร์รวมเท่าไหร่มา 26,960 ครับผม10 คนสวยๆปิด job สวยๆครับผม late game หลอมๆเต็มคาราเบลครับผม จาก500นะครับผมขึ้นมา 3,700 650นะครับผมสวยๆครับผมโอเคต้องหยุดอยู่แค่นี้นะครับผมทุกคนก็อย่าลืมไปตามครับผมคอมเมนต์ที่ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะครับทุกคนโอเคครับผมขอโทษที่แต่เยอะนะครับผม แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ